ในเรื่อง Rick and Morty เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรครับทุกคน อ่ะ ให้ทุกคนเป็นคนตอบ เออทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเรื่องความกาวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาเลยนะ และหนึ่งในสิ่งที่เสริมเรื่องราวตรงนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็คือพวกเหล่าเอเลี่ยน พวกสัตว์ประหลาดอะไรต่อมีอะไรที่น่าขนลุกนั่นแหละครับ ที่ผ่านมาตลอดเจ็ดซีซั่นเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ไม่น้อยเลยนะ ถ้าว่าจะให้พูดทั้งหมด สามถึงสี่ วันเต็มๆ ไม่รู้จะพูดหมดไหมเลย เพราะงั้นคลิปนี้เราเลยคัดเหล่าเอเลี่ยนน่าขนลุกมาไว้ในที่เดียวและทุกคนรู้จักตัวไหนบ้างไปย้อนความทรงจำพร้อมๆกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ Testicle Monster เอ่อคือจะจะให้เรียกกันตามตรงแบบตรงตัวตามชื่อเลยนะครับ มันก็คือสัตว์ประหลาดลูกอัณฑะนั่นแหละ ซึ่งเป็นเอเลี่ยนประหลาดที่มีรูปร่างผิดรูปขนาดมหึมาที่มีปากกับเขี้ยวเป็นดังนักล่าอย่างเห็นได้ชัดเลย คือดูผ่านๆก็รู้ว่าไอเนี่ยตัวร้ายแน่ๆ เพราะนอกเหนือจากหนวดหน้าขยะแขยงที่ยาวชี้โดชี้เดแล้ว มันยังมีขาที่เป็นกระเปาะกระดึบไปมาแทนการเดินอีกด้วย นั่นทำให้มันสยองมากๆ และยังมีดวงตาสีแดงขนาดใหญ่ที่บางดวงก็ไม่เท่ากันอีกด้วย ทั่วบริเวณไปหมด บอกเลยว่ามันเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ขยงที่สุดในเรื่องแล้วแหละครับ แต่แม้ว่ามันจะมีเขี้ยวที่น่ากลัว แต่จริงๆ มันไม่ได้กินเหยื่อทางนั้นนะครับ แต่มันจะจับเหยื่อยัดเข้าไปในรูในตัวเพื่อผสมพันธุ์ต่างหาก ซึ่งก็ตามชื่อของมันนั่นแหละ แถมไม่ได้ทำครั้งเดียวนะ มันชอบทรมานเหยื่อด้วยการจับยัดเข้ายัดออกให้ขาดอากาศหายใจเล่นเพื่อความสนุกอีกด้วย แต่จริงๆหลายครั้งเหยื่อดูจะโรคจิตกว่ามันอีกนะ ถึงชอบให้ทำอะไรแบบนี้ ซึ่งก็คือไอ้พวกที่มางานปาร์ตี้ในตอนจบของซีซั่นแรกนั่นแหละ เออ แล้วก็จริงๆปีศาจอัณฑะเนี่ยเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ มันใช้ชื่อคล้ายๆกันน่ะก็คือ Testicle Monster นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นคนละตัวกันนะ แค่ชื่อคล้ายกันเฉยๆ ซึ่งเราหมายถึงไอ้เจ้าตำรวจแห่งกาลเวลา ไอ้เจ้าตัวที่หน้าเหมือนลูกอัณฑะที่สุดในเรื่องนี้นั่นแหละครับ Eye Worms พวกหนอนลูกตาน่ารังเกียจพวกเนี้ยก็ตามชื่อมันนั่นแหละนะครับ รูปร่างมันค่อนข้างจะน่าสยอง น่าขยะแขยง ซึ่งเอาจริงๆ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาของมันนะ แต่ความสามารถของเจ้าพวกเนี้ยก็เรียกว่าน่าสยองอยู่พอสมควร เพราะนอกจากตัวสีน้ำเงินใหญ่ๆ มีเมือกสีม่วงเคลือบอยู่ทั่วตัวแล้ว มันยังมีดวงตาที่ปูดโปนแบบนี้ด้วย พวก Eye Worms ยังมีพลังทำลายล้างระดับรุนแรง เพราะถ้าใครหรือสปีชีส์ไหนก็ตามไปแตะต้องตัวมันเนี่ยจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถสืบพันธุ์ได้อีกต่อไป ใช่แล้วครับ คือแตะตัวปุ๊บจะทำให้ความสามารถในการขยายพันธุ์กลายเป็นศูนย์และแพร่เชื้ออะไรไม่ได้อีกต่อไปเลย ริกก็เลยถึงย้ำนักย้ำหนากับมอร์ตี้ว่าห้ามแตะต้องตัวมาเด็ดขาดนะ ไม่งั้นบอกเลยว่าชิบหายกันหมดแน่นอน มอร์ตี้จูเนียร์เจ้ามอร์ตี้จูเนียร์เนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนกึ่งๆมนุษย์ แน่นอนว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแหละ เพราะเจ้านี่มันคือลูกชายคนแรกของมอร์ตี้นั่นเอง เมื่อวันหนึ่งเขาดันเกิดพลาดไปมีสัมพันธ์กับหุ่นยนต์ของชาวกาซอเบียน ทำให้เขาสืบสายสัมพันธ์โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองกำลังจะกลายมาเป็นพ่อคน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆครับ เพราะอีกไม่นานลูกของมอร์ตี้ก็จะคลอดออกมา มอร์ตี้ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงดี ระหว่างจะรับเลี้ยงเอง หรือปล่อยให้ลูกไปมีชีวิตแบบที่ควรจะเป็นในดาวกาซอเปียนของแม่ สุดท้ายเขาก็เลือกจะเลี้ยงเอง แต่ก็คุมสัญชาตญาณความดุร้ายของมันไม่อยู่ จนเกิดจะทำลายล้างโลกทิ้งทั้งใบเลยทีเดียว คือเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ป่วนใช้ได้นะครับ และทำให้ชีวิตของมอร์ตี้ว้าวุ่นอยู่พอสมควรในช่วงหนึ่งเลยทว่านอกจากบุคลิกที่บ้าระห่ำแล้ว มอร์ตี้จูเนียร์ยังมี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ทำให้เขาเป็นเอเลี่ยนที่มีสิวบนใบหน้า มีหนวดประหลาดประหลาดและอ้วนฉุเพราะถูกเลี้ยงแต่ในบ้านนั่นเอง ซึ่งว่ากันตามตรงกันนะครับ มันเป็นเอเลี่ยนผสมมนุษย์ที่ดูไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยอ่ะ นี่เองมีพื้นฐานจากความเป็นนักรบเลยนะเนี่ย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม มอร์ตี้จูเนียร์ที่ทนการเลี้ยงดูบ้าๆบอๆของมอร์ตี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย มันก็ตัดสินใจหนีออกมาจากบ้าน และใช้ชีวิตของตัวเองจนได้เป็นนักเขียนชื่อดัง จากผลงานเขียนที่เขียนเรื่องราวความโหดร้ายในวัยเด็กที่มีตอนอยู่กับพ่อของตัวเอง ซึ่งก็หมายถึงตอนอยู่กับ Morty Smith นั่นเองแหละครับ งูร่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ตามประวัติศาสตร์ของดาวงูจริงๆเนี่ยก็เกิดจะเหมือนกับโลกเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันเลย แต่เกิดขึ้นได้ยังไงนั้นยังคงเป็นปริศนา แต่ว่าความจริงที่น่าสนใจคือมันมีเวอร์ชันหนึ่งของงูเนี่ยที่หน้าตาเหมือนกับอดอล์ฟฮิตเลอร์บนโลกของเราแบบเป๊ะๆเลย แถมนิสัยบ้าอำนาจกับกองทัพขนาดใหญ่ก็ยังเหมือนกันอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ตัวละครตัวนี้ต่างจากโลกตรงที่มันสามารถยึดอำนาจทั้งหมดเหนือผู้คนบนโลกได้หมดแล้วจากความช่วยเหลือของเทคโนโลยีเดินทางข้ามเวลาที่ทำให้มันสามารถยึดครองทุกอย่างได้ ราวกับพวกสกายเน็ตในเรื่อง The Terminator หรือคนเหล็กนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เรื่องราวของ Rick and Morty ได้พูดถึง Time Travel เป็นจริงเป็นจังสักที และนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่งูร่างอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยถูกขู่อยู่บ่อยๆว่าจะให้งูตัวอื่นย้อนเวลากลับมาจัดการเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะมันก็ทำเรื่องที่เลวร้ายเอาไว้มากมายเหมือนกันไง และยังเป็นต้นตอของสงครามงูอันยาวนานอีกด้วยซึ่งแน่นอนเรื่องพวกงูเนี่ยมันล้อเลียนมาจากหนังที่เราบอก The Terminator ไง เรียกว่าเอามาหมดทั้งดุ้นเลย และก็ถือว่าเป็นสงครามที่น่าขนลุกใช้ได้ ยิ่งใครที่กลัวงูนะจะรู้สึกมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยแหละครับ ปรสิตความทรงจำไอ้เจ้าตัวปรสิตแห่งความทรงจำเนี่ยเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่น่าจดจำที่สุดในเรื่องนี้แหละ เพราะพลังของมันเนี่ยโคตรป่วน แล้วก็น่าขยะแขยงมากๆ เพราะมันมีพลังที่บ้าบอแล้วก็น่ากลัวสุดๆ เพราะมันเข้าไปเล่นกับความทรงจำของพวกเรา โดยจะเข้าไปสร้างเรื่องราวปลอมๆขึ้นมา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดี มันก็จะดูดกลืนเราไปเรื่อยๆ และก็ขยายพันธุ์แตกออกไป โดยมีเป้าหมายคือการครอบครองดาวที่มันไป ซึ่งมันเป็นพลังที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะเราไม่สามารถคิดเรื่องดีๆต่อกันได้เลยไม่งั้นพวกมันก็จะขยายพันธุ์อีก เว้นแต่พวกเราจะคิดแต่เรื่องลบๆ ตอนนั้นเราถึงจะเอาชนะมันได้ ซึ่งตัวตนของมันจริงๆ จะถูกเปิดเผยภายหลังว่ามันมีลักษณะคล้ายกับหนอนใต้ทะเลลึกสุดน่ากลัว ก็ตอนที่โดนยิงตายเท่านั้น บอกเลยว่ารูปร่างของมันเป็นอะไรที่น่าแขยงใช้ได้เลยแหละครับ ยิ่งตอนที่มันคืนร่างจากพวกตัวความทรงจำดีๆ กลายเป็นปรสิตต่างดาวสุดน่ากลัวนั้น มันเป็นภาพที่ทำร้ายจิตใจพวกเรา สุดๆไปเลยมิสเตอร์ปูบี้บาโทว่ากันว่ามิสเตอร์ปูบี้บาโทนั้นเป็นหนึ่งในปรสิตต่างดาวที่เกี่ยวกับความทรงจำเช่นกัน แต่เขาจะเป็นปรสิตชั้นสูงหน่อยที่เป็นขั้วตรงข้าม เพราะไม่ว่าใครก็ตามต่างก็มีความทรงจำดีๆกับเขา ไม่มีเรื่องที่แย่ๆโผล่มาให้เห็นเลย แถมบุคลิกของมิสเตอร์ปูบี้บาโทนั้นเรียกว่าเป็นคนที่ nice มาก เป็นคนนิสัยดี อบอุ่นแล้วก็ friendly เขาเคยเป็นครูด้วยนะ และยังมีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย แต่ไม่รู้ว่าไปทำกรรมแต่ปางก่อนอะไรเอาไว้นะครับ ชีวิตพี่แกถึงเจอแต่เรื่องบัดซบอยู่เสมอ เริ่มจากถูกเบสยิงจนเป็นอัมพาตเพราะคิดว่าเป็นปรสิตที่ชั่วร้าย แล้วก็ดิ่งมาเรื่อยๆ โดยเขาจะออกมาอัปเดตชีวิตสุดเลวร้ายของตัวเองในช่วง end credit ของตอนจบในทุกซีซั่นเริ่มจากตอนเบสเลยนั่นแหละ แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆ ถูกไล่ออกจากครูมหาลัย เพราะไปเตะเด็กนักเรียนที่ริกส่งมาทดสอบอีก ยิ่งตกงาน ยิ่งตกอับ เมียก็ทิ้ง หอบลูกหนีไปมีครอบครัวใหม่ ชีวิตเหลวแหลกไม่มีชิ้นดี กลายเป็นชายขี้เมาที่ต้องการการบำบัดจิตที่สุด ซึ่งไอความน่าขนลุกมันก็อยู่ตรงที่บุคลิกที่ร่าเริงของเขา มันช่างขัดกับชีวิตของแกจริงๆอ่ะ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้หลายคนรู้สึกอึดอัดมากๆนะครับ ทำดีแทบตายแต่ชีวิตดันสู้กลับซะงั้น เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารมากๆเลยแหละครับ แฮมสเตอร์ในก้น เอ่อเอาจริงๆแค่ชื่อเนี่ยมันก็น่าขนลุกแล้วนะครับ กับแฮมสเตอร์ในก้นที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น มันจะมีเอเลี่ยนอย่างว่าอาศัยอยู่ด้วย โดยลักษณะก็เป็นหนูแฮมสเตอร์น่ารักน่ารักตัวหนึ่งเลยนี่แหละ แต่ดันไปงอกในก้นของมนุษย์เราซะอย่างนั้น แล้วตอนเดินก็ต้องเดินโก่งๆแบบนี้แหละ เป็นอะไรที่น่า creepy ชะมัดจริงๆไม่ค่อยมีใครสนหรอกว่าวิวัฒนาการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ แต่สนใจมากกว่าว่านี่เองจะวิวัฒน์ตัวเองให้ลำบากกว่าเดิมทำไมวะเนี่ย ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่กันล่ะวะ มารวมกันเพื่อ ไอ้เจ้าพวกแฮมสเตอร์เหล่านี้มันอาศัยอยู่ในโพรงก้นของคน มีการสร้างบ้านของตัวเอง มีครอบครัวที่แสนอบอุ่น ซึ่งมนุษย์ที่เป็นรากฐานให้มันเนี่ย ส่วนใหญ่จะพูดไม่ได้นะครับ เหมือนเป็นแค่พาหนะเฉยๆอ่ะ เพราะบางคนเนี่ยมันไม่แม้แต่จะพูดเลยสักคำเดียว เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไม่มีชีวิตนั่นแหละ ซึ่งดาวดวงนี้ก็มีโผล่มาให้เห็นอยู่หลายรอบในเรื่องนะ ถ้าจำไม่ผิดพอๆกับจักรวาลก้นนั่นแหละที่โผล่มากี่ทีก็ร้องหยีได้ทุกที เจ้าตด ไอ้เจ้าตดจริงๆ ถ้าตัดเรื่องชื่อที่ได้มาโดยบังเอิญออกไปเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงมากๆนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่นอกมิติที่เรารู้จัก ที่มายังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน แต่จากข้อมูลที่ได้จากเจ้าหน้าที่คอมโบโพลัสไมเคิล เจ้าเนี่ยมันมีอำนาจทรงพลังอย่างที่หลายคนคงจินตนาการไม่ออกเลยแหละครับ และนั่นทำให้เป้าหมายของเขาสำคัญอย่างยิ่ง คือการกำจัดมัน ก่อนที่มันจะกำจัดสิ่งมีชีวิตคาร์บอนอย่างพวกเราให้สิ้นซากซะก่อนไอ้เจ้าตดมันมีพลังแร่ธาตุไหลเวียนอยู่ในตัวเอง และสามารถปรับเปลี่ยนร่างกายจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้อย่างใจนึก และมีพลังควบคุมจิตใจที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องสูสีกับยูนิตี้มันเลย และนั่นเป็นเหตุผลที่มันต้องถูกกักขังตั้งแต่แรก แต่อย่างไรก็ตามคนที่ดูจะไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่สุดอย่างมอร์ตี้เนี่ยดันไปช่วยหมอนั่นมาซะอย่างนั้นทำให้รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือการกลับไปที่บ้านเกิด และรวบรวมพวกพ้องกลับมายังจักรวาลนี้ และปราบทุกสิ่งมีชีวิตคาร์บอนที่นี่ลง และยึดสถานที่เป็นของตัวเอง สุดท้ายมอร์ตี้เมื่อรู้ความจริงเนี่ยก็เลยต้องจบทุกเรื่องที่ตัวเองก่อขึ้น ช่วยจักรวาลเอาไว้นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าตดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทก๊าซที่ลอยได้ไม่กี่ตัวในเรื่องนี้อีกด้วยนะครับ The Comulons ไอ้พวกคอมูลอนเนี่ยหรือพวกหัวยักษ์เป็นเผ่าพันธุ์ทรงพลังที่อาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ของเรา ซึ่งขนาดหัวของมันหรือก็คือขนาดตัวนั่นแหละ ใหญ่เทียบเท่าดาวเคราะห์ดาวหนึ่งได้เลยนะครับ หรือพูดง่ายๆมันก็คือกาแล็กตัสเวอร์ชั่นที่มีหัวอย่างเดียวนั่นแหละ และก็ไม่รู้ว่าพี่แกอายุยืนมาขนาดไหนนะครับ ถึงขี้เบื่อขนาดที่จะต้องหาโชว์เจ๋งๆของแต่ละดาวเคราะห์ไว้เชยชม แถมยังจัดการแข่งขันโชว์ของขึ้นมาแบบจริงๆจังๆด้วย ซึ่งจริงจังขนาดที่ว่าถ้าโชว์ไหนไม่ถูกใจอะนะ ดาวบ้านเกิดของพวกเองก็เตรียมบึ้มได้เลย เพราะพวกมันมีอาวุธทรงอานุภาพที่ทำลายล้างดาวเคราะห์ได้ในชั่วพริบตา feel เดียวกับ Death Star ของฝั่ง Empire ในเรื่อง Star Wars นั่นแหละ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกดขี่ข่มเหงที่น่าขนลุกมากๆ ถ้าบวกกับหน้าตาของพวกมันที่เบะปากตลอดเวลาอีกด้วยเนี่ย โอ้โห นี่มัน creepy น่าขนลุกชะมัด King Jelly Bean และสำหรับ list สัตว์ประหลาดที่น่าขนลุกตัวสุดท้ายในเรื่อง Rick and Morty นั้น จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากราชาจอมหื่น King Jelly Bean นั่นเอง ซึ่งลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นคล้ายกับก้อนมันฝรั่งเน่าสีเทาๆ ที่มีขนหน้าแขยงอยู่หน่อยๆทั่วหัวนั่นแหละ ซึ่งหน้าตาจริงๆก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่ได้ทำตัวเป็นพวกเฒ่าหัวงูหลอกกินเด็กอะและนั่นแหละ คือนิสัยที่น่ารังเกียจที่สุดที่แท้จริงของหมอนี่ และด้วยความที่ King Jelly Bean นั้นเป็นถึง king เขาเลยใช้อำนาจตรงนี้คอยกดขี่ข่มเหงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา พอภายใต้คราบที่คนนับถือนั้น หมอนี่มันกลับทำตัวตรงกันข้าม ยิ่งเรารู้ว่ามอร์ตี้รอดมาได้แบบหวุดหวิด เราก็ยิ่งโล่งใจ เพราะจริงๆก็มีคนอื่นหลายคนที่ไม่ได้โชคดีแบบนี้ เห็นได้จากใน end credit หลังหมอนั่นถูกริกยิงตัวระเบิดไปแล้ว มันคือรูปถ่ายหลักฐานสุดสยองที่ King Jelly Bean ได้เก็บเอาไว้ใต้รูปปั้นของตัวเอง และสุดท้ายคนในเมืองเพียงหยิบมือหนึ่งที่มาพบเข้า ก็ตกลงกันว่าจะเหยียบเรื่องนี้ให้มิด และจดจำคิงในฐานะราชาผู้ยิ่งใหญ่ต่อไป ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นอะไรที่น่าขนลุกที่สุดในซีรีส์ริกกับมอร์ตี้นี้แล้วแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็คือเหล่าเอเลี่ยนน่าขนลุกในเรื่องริกกับมอร์ตี้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นเลยว่าคำว่าความน่าขนลุกนั้น มันไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียวนะ แต่บางทีเรื่องนิสัยและก็ตรรกะความคิดเนี่ยก็สามารถเป็นเรื่องที่น่าขนลุกได้เหมือนกัน และความจริงนี่ก็คือแค่สิบตัวเท่านั้นที่เราคัดมานะครับ มันแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นจริงๆอ่ะ เพราะในเรื่องนี้อย่างที่รู้กันว่ามันมีความกาวเยอะมากๆ พวกตัวละครก็เช่นกันนะนะ ว่าแต่ทุกคนนึกถึงเอเลี่ยนน่าสยองตัวไหนได้อีกบ้าง คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ